นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะถาจิตตังนะเพ เลทุ ทุวังปัตติภูมิยังตเทวะ พุทธเศรษฐานัง วจนัง ทุวสัสสตันติ วันนี้ อาตมาภาพจะได้แสดง พระธรรมเทศนาใน ปุญญกถา พรรณนาสัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่อง ประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนบุญราศี แก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่เวลา สืบไป วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันพิเศษวันดี ดีหลายดีวันนี้ ส่วนแรกก็คือก็ดีที่อาตมาได้มีโอกาสได้มา เยี่ยมเยียน ที่สำนักสงฆ์ปางสักแล้วก็ ดีที่ได้มีโอกาสเจอสาธุชนทั้งหลาย ออกเดินบิณฑบาตในแต่ละวันยิ้มแย้มแจ่มใส เรียกว่าพูดง่ายๆว่า มีความเมตตาต่อ พระอาคันตุกะผู้จรมา และที่ดีถัดมาก็คือดีที่ วันนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านพระอาจารย์ประยง ก็เปิดโอกาส ให้อาตมาภาพมีโอกาสได้ แสดงพระธรรมเทศนา แก่สาธุชนทั้งหลาย ดีถัดมาก็คือวันนี้ดันเป็นวันที่สำคัญที่สุดด้วยก็คือวันแห่ง การประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งณที่นี้เราก็มีตัวแทนของพระองค์ คือพุทธปฏิมากรของพระองค์คือ หลวงพ่อทันใจนะหลวงพ่อทันใจที่ญาติโยมร่วมกันนะสร้างขึ้นมาในที่แห่งนี้ นั่นเป็นดีหลายๆดี วันนี้ก็เลย จะมาก็ขึ้นพระคาถามาที่ยกขึ้นมาเบื้องต้นนะว่ายะถาจิตตัง นะเพเลทุเป็นต้น ซึ่งก็แปลว่า พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ยั่งยืนและแน่นอนประดุจก้อนดินที่ขว้างไปในอากาศแน่ ที่จะตกลงในบนแผ่นดินฉะนั้นคำสอนของพระพุทธองค์ที่ สาธุชนทั้งหลายหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่ สดับรับฟังแล้วศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เหตุก็คือคำสอนของพระองค์เป็นจริง ตรัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นจริงทุกประการ ถึงมีสาธุชนหรือว่าผู้นับถือพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก นี่เป็นดีของพระพุทธองค์ว่าท่าน มีดีอะไรวันนี้ อาตมาภาพก็จะแสดงเรื่องราวของพระพุทธองค์ คือวันนี้เป็นวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธองค์ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจหรืออาจจะไม่ค่อยได้รับทราบได้รับรู้ว่า ทั้งสามอย่างนี้ที่พระองค์ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน นั้น มีที่มาที่ไปอย่างไร ก่อนอื่น พระพุทธองค์เรานั้น ตอนนี้ถ้า เรียกว่าท่านปรินิพพานไปแล้ว 2565 ถ้าตามพ.ศ.ประเทศไทยถ้าของพม่าก็จะเป็น 2566 ของเขาจะก่อนเราปีหนึ่ง เพราะเขาจะนับพม่าในปฏิทินพม่าจะนับปฏิทินก่อน ประเทศไทย1 ปีเพราะนับตั้งแต่พระองค์ทรง ปรินิพพาน ก็คือทางพ.ศ.พม่าจะนับตั้งแต่วันที่พระองค์ ทรงปรินิพพานแต่ในประเทศไทยก็จะนับหลังจากปรินิพพานไปแล้ว1 ปี ทำให้พ.ศ.ของประเทศไทยช้ากว่าพม่า1 ปี นะ วันนี้ก็ คงมีโอกาสได้ แถลงบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของพระพุทธองค์เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญของพระองค์ สาธุชนทั้งหลาย การที่เรามีโอกาสได้ฟังคำสอนของพระพุทธองค์นั้นถือว่าเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงเขาเรียกว่า ได้ฟังในสิ่งที่ดีเป็นบุญ เพราะหลายๆภพหลายๆชาติมนุษย์เกิดมาไม่อยู่ในช่วงวัยหรือช่วง เวลาที่มีพระพุทธศาสนาก็เยอะ แต่ถือว่าญาติโยมทั้งหลายมีโอกาส นะได้ฟังคำสั่งสอนโดยการถ่ายทอดจาก พระคุณเจ้า หรือถ่ายทอดตั้งแต่พระอริยสงฆ์ลงมาจนถึงปัจจุบัน การที่พระพุทธองค์นั้น มีบุคคลผู้สนใจหรือว่าศรัทธาในคำสอนของพระองค์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระพุทธองค์เป็นเรื่องที่ ปุถุชนทั่วไปไม่มีโอกาส ได้เป็น อย่างเช่นพระองค์ทรงประสูติก็คือเมื่อ 2565 บวกไปอีก 80 ปี นะท่านประสูติ ที่ สวนลุมพินีวัน นะ ขณะที่ท่านประสูตินั้น <coughs> มีเทวดาทั้งหลายนะมาร่วมอนุโมทนา โดย พระมารดานะของพระองค์นะ ยืนประสูติ ซึ่งพวกเราอาจจะไม่เคย คือถ้าปุถุชนทั่วไปจะไม่มีนะ นั่นเขาเรียกปุคคลนิธิฐานนะเรื่องเกี่ยวกับอจินไตยสิ่งที่เราไม่ควรคิดว่าง่ายผู้วิเศษ กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะท่านสั่งสมบารมีมามากเหลือเกิน โดยเฉพาะบารมีหลักๆที่ จะกำเนิด อุบัติขึ้นในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้านั้นก็คือบารมี10 ทัศที่เราเคยสวดมนต์กันบ่อยๆสุดท้ายก็คือการ ให้ทานถวายทานก็คือพระเวสสันดรนั่นเอง ฉะนั้นการจะกำเนิดมาเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายต้องสั่งสมบารมีมากเหลือเกิน ถึงจะได้กำเนิดมาเป็นพระพุทธองค์ แล้วที่สำคัญก็ประสูติออกมาเสร็จท่านจาริกคือเดินได้7 ก้าว หลายหลายคนเด็กนักเรียน บางคนก็อาจจะใช่หรืออาจารย์ คนเราประสูติออกมาหรือเกิดออกมาแล้วเดินได้ถึง7 ก้าวเลยเหรอ นั่นนะฉะนั้นเราไม่ควรคิดเป็นเรื่องของผู้วิเศษแต่จริงๆถ้าหลักธรรมถ้าขยายความนี้รายละเอียดแล้วก็จะมี จะทราบว่าคำว่า7 ก้าวเป็นปริศนาธรรมอะไรแต่วันนี้จะไม่พูด แล้วหลังจากที่พระพุทธองค์ ได้เสด็จออกบวช เนื่องจากเห็นความทุกข์เห็นความการเกิดการแก่การเจ็บการตายพระองค์ก็ ปรารภ ว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องทุกข์ ที่สำคัญคือพระพุทธองค์ตรัสว่า หาก ทุกข์มีจริง การดับทุกข์ต้องมี นี่คือเหตุที่พระพุทธองค์เสด็จออกผนวช ฉะนั้นพอพระองค์เสด็จออกผนวชพระองค์ทรงหาช่องทางทุกช่องทาง ใช้เวลาถึง6 พรรษาหรือ6 ปีเต็ม กว่าที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้แจ้งเห็นจริง ด้วยญาณทัศนะ ไม่ใช่นึกเอาพระพุทธองค์ไม่ได้ตรึกเอา คิดเอาอย่างปัจจุบันนี้พวกเราส่วนใหญ่มโนที่มันทะเลาะกันเนี่ยมโนเอาอย่างง่ายๆเนี่ยหมอปลาก็มโนใช่ไหม มโนเสร็จแล้วต้องไปขอเข้ามานั่นแหละแต่พระพุทธองค์ท่านเห็นด้วยเขาเรียกญาณทัศนะ ด้วยความเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ทรงเป็น องค์เดียว เป็นองค์แรกของโลกเรียกว่าศาสดาเอกของโลก พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆที่อุบัติขึ้นไม่เคยมีองค์ใดเลยที่ สามารถ รับรู้หรือตรัสรู้เรื่องเอกของโลกก็คืออะไร ก็คือเรื่อง อริยสัจสี่ องค์อื่นๆพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆไม่เคยได้ตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่มาก่อนเลย มีองค์นี้ องค์เดียวเท่านั้น พระองค์ทรงเห็นทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกเหตุให้เกิดทุกข์ แล้ว พระองค์ทรงสอนวิธีการดับทุกข์ เพราะว่าทุกข์นั้นพระพุทธองค์ ทรงตรัสว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง การเกิดก็เป็นทุกข์ การแก่ก็เป็นทุกข์การตายก็เป็นทุกข์ ทุกข์เกิดจากอะไรล่ะโยม สาธุชนทั้งหลายที่เรามาเนี่ย แต่ละวันเข้ามาวัดเนี่ย มาเพื่ออะไร ถามใจตัวเอง โยมถามใจตัวเองว่ามาทำอะไร บางคนบอกว่า ฉันมาทำบุญจ้ะเอาทำไมต้องทำ ถามโยมตรงๆเลยทำไมต้องทำบุญ ใช่โยมกลัวใช่ไหม ความกลัว ความกลัวทุกข์มันเกิดจากความกลัว วิชาดับทุกข์พระพุทธองค์ถึงมีอยู่สองทาง คือดับทุกข์แบบโลกิยะแบบชาวโลก ดับทุกข์แบบโลกุตระ แบบอริยบุคคล ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความกลัวกลัวอะไรที่สำคัญที่สุดคนพอถึงจุดหนึ่งกลัวที่สุดคือกลัวทุกขติ ไปในทางที่ อย่างคนเฒ่าคนแก่ก็จะกลัวว่าฉันตายไปฉันจะไปไหน หลายคนบอกฉันกลัวตกนรก ที่มาวัดทุกวันเนี่ยกลัวตกนรก แต่ถ้าทางโลกล่ะกลัวอะไร บางคนนี่ ทะเลาะกับแฟนเดี๋ยวกลัวจน เข้ามาวัดสาธุหลวงพ่อ กลับไปวันที่16พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยเฮ้ย นี่เขาเรียกกลัวจน เนี่ยเพราะความกลัว ถึงเข้าวัดกัน เนี่ยหรืออย่างช่วงโควิดเราเรียกโรคพยังกลัวโรคภัยไข้เจ็บ โอ้เห็นคนข้างบ้านเป็นโควิดเป็นอย่างเดียวไม่พอ ถึงตาย โอ้ยปล่อยให้ลูกให้เต้ากำพร้าพ่อกำพร้าแม่บางคนตายยกครัวเลย ก็เกิดความกลัวเอ้าถ้าเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นกับเราทำอย่างไร เอาละมาพึ่งหลวงพ่อทันใจดีกว่า โดยมีอาจารย์ประยงนำอาจารย์เนี่ยจะทำยังไง สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ เรียกไงว่า ระงับความกลัวของโยม พุทธศาสนาวัดหรือศาลาปริยศาลาการเปรียญที่ปฏิบัติ ทำต่างๆเป็นที่สถานที่ระงับความกลัว เพราะความกลัวนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด ทุกข์ใช่ไหมแต่ยก เพราะความกลัวทำให้เกิดทุกข์ เรากลัวบางคนกลัวอะไรเขาเรียกพยาธิพยังกลัวความเจ็บไข้ได้ป่วย อาตมาเชื่อว่าญาติโยมทั้งหลายกับอาตมาไม่ต่างกัน อาตมาเนี่ยปีนี้อายุเข้า62โยม แต่ก่อนไม่เคยกลัว เรื่องความตายอาตมาพูดตรงๆไม่เคยกลัว โอ้ยไป เขาเรียกว่าเข้าป่าลงเขาไปทั่วขับรถขับราก็ขับมีแต่โอ้โหขอโทษนะโยม ต่ำกว่า150สมัยเป็นฆราวาสไม่ใช่มหาภิญโญ เหยียบแบบโอ้โหแบบ แข่งอ่ะเหมือนขับรถแข่งอ่ะ ความกลัวตายไม่มี พอเราเริ่มมีครอบครัวมีอายุมากขึ้นอ้าวชักไม่ไหวแล้ว ถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปแล้ว ยังไงครอบครัวเราอยู่ยังไง นิยมต้องตระหนักตรงนี้ด้วยนะคนที่มีลูกมีเต้านะต้องวางแผนดีๆนะความกลัว แล้วเรากลัวยังไงพอมาถึงจุดนี้อายุขนาดนี้ อาตมาเชื่อโยมทุกคนไม่มีใครกลัวตายแม้แต่พระคุณเจ้าอาตมาไม่เชื่อว่าพระคุณเจ้าจะกลัวตาย เพราะอะไร เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงใช่ไหม กลัวมันทำไมใช่ไหม แต่คนที่กลัวที่สุดความกลัวที่สุดกลัวครึ่งเป็นครึ่งตาย ตายไปแล้วก็จบถูกไหม ไอ้ครึ่งเป็นครึ่งตายอ่ะ นอนติดเตียงอัมพฤกษ์อัมพาตน่ากลัวไหมโยม นี่น่ากลัวที่สุดฉะนั้นเราเข้ามาสร้างบุญสร้างกุศล เราต้องพยายามระลึกอย่าให้เกิดเหตุอย่างนั้นกับเรา โดยที่เราหวังพึ่งบุญจากการสร้างบุญสร้างกุศลใช่ไหมโยม บุญมาวาสนาช่วยยามป่วยก็หาย คนหน่ายก็รัก แต่ถ้าบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยยามป่วยก็หนัก คนรักก็ยังหน่าย ฉะนั้นพวกเราเนี่ยเข้ามาวัด โดยเฉพาะญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาอาตมา ปลื้มแทนพระอาจารย์ ประยงด้วยไม่ได้เข้ามาแค่วันพระ อย่างเดียวมีกิจกรรมของวัดโยมก็ช่วยเหลือเห็นปลื้มเลยมาขุดสงขุดเสา ช่วยกันไปขนแบกกันโอ้โหอาตมาปลื้มใจแทนเลยว่า วัดที่นี่โดยเฉพาะโยมทายกขนาดอายุมากๆคน80ยังช่วยยกโน่นยกนี่ เป็นห่วงพระคุณเจ้าแบก สมุนไพรเดินทงมาไม่ใช่ของเบาๆโอ้โหมาถวาย แค่สมุนไพรไม่พอยังมีส้มมาฝากพระอีกโอ้โหอาตมาเนี่ยส้มที่นี่บอกส้มแม่สินฉันไปประทับใจ ฉะนั้นการเข้ามาวัด เป็นสิ่งที่ถูกที่ต้องและที่ควร กลัวถัดไปคือเรากลัวอะไร ส่วนใหญ่เนี่ยคนเนี่ย มีส่วนหนึ่งความกลัวคือกลัวคนติเตียนติฉินนินทา ความกลัวตรงนี้ทำให้บางคนต้องเข้าวัดนะเฮ้ยฉันไม่เคยเข้าวัดคนข้างบ้านเขาเข้าประจำ ใช่ไหมฉันไม่เข้าวัดเอ๊ะ พระก็มาอยู่ใกล้วัดฉัน วันหนึ่งถ้าฉันตายไปฉันทำไง ฉันไปเผาที่ไหนที่สุดคนก็ต้องเผาใน เมรุกันทั้งนั้น ถ้าคนไม่เข้าวัด แล้วยังไง วัดใกล้บ้านไม่ทำนุบำรุง แล้วไปอวดอ้างแต่วัดที่อื่นสวยงามเขาเจริญแต่วัดใกล้บ้านตนเองกลับไม่ช่วยกันพัฒนาบำรุงนี่แสดงว่า ไม่ใช่คนวัดที่แท้จริง ไม่มีปัญญาในการพัฒนาสุดท้ายไปไหน เข้าวัดทั้งนั้นเกิดเท่าไหร่ตาย เกลี้ยงใช่ไหมไม่มีเหลือ อาตมาทำนายเลยนะ อีก100 ปีข้างหน้า โยมที่อยู่ตรงนั้นตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ โยมเชื่อไหม ทำนายล่วงหน้าเลยรับรองคำทำนายถ้าโยมเชื่ออาตมาไหมล่ะอาตมาทำนายแม่นนะอีก100 ปีไม่มีเหลือแม้แต่คนเดียวในนี้ นะฉะนั้นนี่คือความ คนเราไม่ได้กลัวตายเพราะรู้ว่ามันต้องตายอยู่แล้ว แต่กลัวขณะที่มีชีวิตอยู่ ต้องเจอภัยพิบัติต่างๆโจรผู้ร้ายอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นทุกคนกลัวฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงสอนวิชาดับทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสรู้เห็นอริยสัจสี่ก็คือเอาความจริง ของมนุษย์ของโลกโลกเนี่ย เอามาจัดแจงแล้วทำให้เราเข้าใจ มีกลอนที่ทดแต่งไว้น่าฟัง ความเป็นจริงของโลกมนุษย์มันคู่กันตลอด มีสุขก็ต้องมี ทุกข์ใช่ไหม มีเกิดก็ต้องมี ตายใช่ไหม นี่เขาเขียนเป็นกลอนไว้ดีจะอ่านให้พวกเราฟังนะตั้งใจนะเขาบอก <coughs> โลกวันนี้มีของสองเคียงคู่ นักเรียนจะฟังแล้วเอาไปท่องให้เพื่อนเพื่อนฟังก็ได้นะหรือบันทึกภาพเสียงพระอาจารย์ก็ได้ โลกเรานี้มีของสองเคียงคู่ ศิษย์คู่ครูอยู่อย่างนี้ไม่มีเปลี่ยน เดือนคู่หาว ดาวคู่ฟ้า เวลาเทียน ธูปคู่เทียน ติคู่ชม ก้มคู่เงย บาปคู่บุญ คุณคู่โทษโกรธคู่รัก เบาคู่หนัก รักคู่ชัง ดังคำเฉลย ชั่วคู่ดีมีคู่จน ปนกันเลย อีกลูกเขยคู่ลูกสาว ขาวคู่ดำแพ้คู่ชนะ พระคู่มารตำนานกล่าว หนุ่มคู่สาวหนาวคู่ร้อน คำวอนพร่ำทุกสิ่งสัตว์มันมีคู่อยู่ประจำสมดังคำพุทธองค์สอนแน่นอนเอ่ย เนี่ยโยมจำไว้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องคู่เรามีสุขก็อย่าไปหลงมันจนเพลิน นะ ไม่มีใครสุขตลอดชีวิต เดี๋ยวมันก็ทุกข์ตามมา ถ้าเรามีทุกข์ ก็ไม่ต้องไปเสียใจมันเกินเหตุ ทุกข์มันไม่อยู่เราตลอดชีวิตเดี๋ยวสุขมันก็เข้า ก็โยมจำแค่นี้คำสอนของพระพุทธนั้นท่านให้พวกเราเข้าใจ ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องอนิจจัง มันไม่เที่ยง มันมีสุขมันก็ต้องมีทุกข์ มีสรรเสริญเดี๋ยวก็มีนินทา นะมี ลาภเดี๋ยวก็เสื่อมลาภเนี่ย ข้าวเหนียวน้ำตกตามมาก็ได้เนาะเนี่ยฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย การที่เรามีโอกาสได้มา เขาเรียกบำเพ็ญบุญวันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ วันวิสาขบูชาเนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่ นะที่สำคัญก็คือ เวลามาวันนี้โยมสมาทานศีลไป สมาทานต้องตั้งใจสมาทานแล้วก็รักษาจริงๆนะโยม ไม่ให้เดินออกไปสะดุด เม็ดหินนิดเดียวหรือว่าต้นหญ้าน่ะลืมแล้ว สมาทานไป5 ข้อเราตั้งใจเลยวันนี้ ถ้าวันอื่นไม่ได้วันนี้เราเอาเต็มที่เลยห้ามฆ่าสัตว์ เราจะไม่ฆ่ามันเด็ดขาด เห็นมดเราจะไม่กระโดดเข้าไปเหยียบมัน เห็นยุงมันบินขึ้นมาเราจะไม่เอาไฟฟ้านะไปช็อตมัน นะมันกัดเราก็ปัดปัดออกไป สมาทานเลยวันนี้ใครเอา นกหนูปูปลาเอามาให้ข้าทำอาหาร ขอวันเลย วันนี้ ขอเอาแบบตายๆนะรถสมมุติว่ารถกับข้าวผ่านมา โยมมีไหมไอ้ปลาที่ตายแล้วเหมือนนางสมาวดี นะ นางมาคันธิยาแกล้ง ก็คือไปเอ็นเอียง กับพระพุทธเจ้าก็เลยอ้างว่าเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้า ไม่สนใจพระอุเทนแล้วพระเจ้าอุเทนแล้ว พระสวามีแล้วไปสนใจเอาใจเข้าข้างพระพุทธเจ้าเลยแกล้งนางสมาวดีกับบริวารอีก500 คนนั้น เป็นเขาเรียกว่า โสดาบัน เป็นอริยบุคคล ฉะนั้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่มีนางมาคันธยาแกล้งเลยเอาไก่เป็นๆให้นางสามาวดีกับบริวารเอ้าไป ทำอาหารมาถวายพระอุเทนสินะให้ท่านเสวยอาหาร พระ อริยบุคคลโสดาบันขึ้นไปไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เลยปฏิเสธมาคันธยาไปฟ้องกษัตริย์เลย นางมาเมียน้อยเนาะเมียน้อยก็ไปฟ้องเลยนี่นะภริยาหลวงหรือว่ามเหสีนางสมาวดีทั้งบริวารเดี๋ยวนี้เอาใจไปฝักใฝ่พระพุทธเจ้าแล้วไม่สนใจพระองค์แล้ว ดูที่เอาไก่ไปให้ทำเป็นมาเพื่อเป็นกยาหารเสวยแก่พระองค์ไม่ยอมทำพระเจ้าอุเทนก็อึ้ง หนึ่งดอกแล้ว เนี่ยเขาเรียกหนึ่งดอกแล้ว พอวันถัดมาเอาอะไรเอาไก่ตาย เอาไก่ตายไปให้นางสมาวดีให้ทำแล้วอาหารถวายพระพุทธเจ้า นางก็ทำนี่เพราะไก่ตายใช่ไหม ก็ทำถวาย แล้วนางมาคันธยาก็เห็นไหมเสด็จพี่ เวลามาทำอาหารให้พระองค์ไม่ยอมทำให้ พอทำให้พระพุทธเจ้าโอ้โหกวีกวาดรีบทำกันใหญ่เลยนะเห็นไหม แต่ ก็เลย หาเรื่องทำร้ายนางสามาวดีตอนสุดท้ายก็ไปเผาจนนางตาย นะฉะนั้นโยมต้องสมาทานเลยว่าฉัน ช่วงนี้ รถกับข้าวผ่านมาฉันจะไม่เอาสัตว์สิ่งมีชีวิตมาทำอาหารเด็ดขาด นะแต่ถ้าพรุ่งนี้หรือวันอื่นโยมจะทำก็ได้แต่โยมต้องแผ่เมตตาให้เขาด้วย นะกรรมมันจะได้ไม่ติดตัวเรา เอาข้อที่สองเชื่อเรื่องลักทรัพย์โยมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะ แต่ห่วงที่สุดเนี่ย เงินวัดเงินวาอย่าไปยุ่งนะโยมยิ่งบาปหนักนะกรรมหนักนะเงินวัดเงินนาถ้ายกนะ อย่าไปยุ่งนะ ส่วนถัดมาก็คือประพฤติผิดในกามนะญาติโยมตรงนี้เราไม่มีอยู่แล้วมุสาวาทพูดเท็จ พูดเท็จเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งสำคัญโยม บางคนเอาพูดเท็จไม่พูดอยู่แล้วแต่ชอบไปอะไร โดยเฉพาะผู้หญิงชอบไปจุกจิกจุกจิกดินทานั่นส่อเสียดบาปนะโยม บาปกรรมนะเราต้องไม่มีจุกจิกนินทา โดยเฉพาะนินทาพระพุทธเจ้าโอ้ยพระรูปนั้นอย่างนั้นพระรูปนี้โอ้โหไปกันใหญ่เลยห้ามเด็ดขาดนะโยม ชั่วช่างทีดีช่าง สงฆ์ เนี่ยอย่างหมอปลาเนี่ยไปยุ่งอะไรกับพระ พระเขาดูแลกันเองใช่ไหม อย่าไปยุ่งเดี๋ยวตามมามีคนจะฟ้องนะอย่ายุ่งท่านผิด เดี๋ยวกรรมก็ตามท่านเองนะไม่ต้องไปสนใจนะ เอานี้เรื่องการ ที่พระพุทธองค์ตรัสเรื่องการดับทุกข์ ถ้าโลกิยะโยมจำง่ายๆวิชาพระองค์สอนยังไงสมมติว่า โยมไม่สบาย ไงสมมติว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาสมมติว่าบางคนเป็นโควิด พอเราเป็นเสร็จปุ๊บ เรารู้ว่าเราไม่สบายใช่ไหมต้องรู้ตัวว่าตนเองไม่สบาย แต่บางคนไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรนะแย่นะ บางคนป่วยเป็นโควิดนอนซมอยู่ไปไหนก็ไม่ไปรอแต่ให้คนมาช่วยมีไหม ใครก็จะมาช่วยเรา ถ้าเรารู้ตัวเองว่าไม่สบายหน้าที่เราต้องทำอะไรไปหาหมอ ถูกไหม เช่นเดียวกันพระพุทธองค์ตรัสเรื่องทุกข์ดับทุกข์ เราก็ไปหาหมอไปหาหมอเสร็จก็บอกหมอว่าเราเป็นอะไร ขยายความให้หมอฟังให้เรียบร้อยแล้วหมอก็จ่ายยามา พอหมอจ่ายยามาเสร็จมาถึงบ้าน เชื่อหมอกินยาหมอไหม ถ้าไม่กินยาหมอก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์ดับไม่ได้ทุกข์ หน้าที่เราต้องกินยาหมอ ก็คือวิธีการดับทุกข์พระพุทธองค์สอนวิธีการดับทุกข์ก็คือเจริญภาวนานั่นแหละนะ เราก็กินยาหมอก็กินแล้วหายยัง ถ้าหายแล้วก็นั่นเขาเรียกนิโรธมันดับ ยังไว้ใจนะวิชาพระพุทธองค์ที่สอน ฉะนั้นธรรมะของพระองค์ที่ท่านตรัสรู้มา ตลอด51พรรษา51ปีมีสองอย่างแค่นั้นเองโยมจำไว้แก่นของพระพุทธศาสนาหนึ่งท่านสอน วิชาการ ดับทุกข์ ข้อหนึ่งนะ ข้อสองท่านสอนศิลปะการดับทุกข์ เรียกง่ายๆว่าโยมมาทำบุญเนี่ยเป็นศิลปะ ที่จะทำให้ดับทุกข์ได้ นะฉะนั้นโยมต้องอย่าทิ้งนะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งฟังเทศเนี่ยพนมมือฟังพระอาจารย์เทศเนี่ยนะมาถวายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ทำให้ดับทุกข์ หัวข้อธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ทั้งหมดคือเป็นศิลปะ วิชาดับทุกข์จริงๆต้องเจริญด้วย วิปัสสนากรรมฐานเห็นแจ้ง เห็นแจ้ง นะเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วล่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าจะฉันไปเลยนะแล้วก็เทศต่อ เอาสุดท้ายพอพระองค์ปรินิพพานพระองค์ทรงเตือนสติเราอยู่คำหนึ่งคือท่านตรัสกับพระพุทธเจ้าว่าหันทธานิภิกขเว อมันตยาวิโววยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทตะท่านเป็นห่วงชาวโลกเวไนยสัตว์ว่าอย่าประมาทนะ เพราะทุกข์มันเกิดกับเราตลอดเวลาอย่าประมาทนะ พึงยังกิจตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมฉะนั้นเตือนสติตนเองบ่อยๆว่าวันนี้เราทำความดีสร้างกุศลให้ตนเองแล้วหรือยัง สุดท้ายนี้ใน คาถาปริโยสาเนในที่สุดลงแห่งพระคาถาอาตมาภาพ ก็ขอบุญกุศลที่ ญาติโยมทั้งหลายที่บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติรวมมาเป็นตบะเดชะคารวะปัจจัยในบุญกุศลของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทุกพระองค์พระธรรมของพระองค์ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญคือวันวิสาขบูชาจงมาเป็นตบะเดชะคารวะปัจจัยให้สาธุชนทั้งหลายมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในร่มเงาพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วมีความมีสติต่อเนื่องไม่ประมาทตลอดไปด้วยเถิด การแสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาก็ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้